สวัสดีครับพบกับผมช่องรถไถโซนบ้านนอกนะครับ วันนี้ทีมงานมารับจ็อบ ไอยามเย็นนะครับสองนานะครับ ทีมงานวัยรุ่น ทีมงานรถไถโซนบ้านนอกนะครับ มีแต่วัยรุ่นทั้งนั้นนะครับ ทีมงานรถไถโซนบ้านนอก ขอโชว์นะครับ ตอน ยามเย็นนะครับ มีนาโลมสองนานะครับ นี่นะครับ รถจากรถอื่นเขาจมนะครับ รถพ่อน้องของขวัญไม่จมกับเขานะครับ สาว จะมีของดีมั้งครับ นี่ครับนาลอกด้วยครับ ไม่จมครับ เขาบอกว่าตายอ่ะ เอานี่นะครับแหม สี่ล้อด้วยครับ ครับ เจ้า 95 บ้าพลังนะครับ ลง 4-5 คันนะครับ รับจ็อบ ของเจ้ากรองยาวของเราก็จมแล้วรอบหนึ่งครับ นี่ครับ เจ้ากรองยาวของเรานะครับ จอดแล้วครับ จอดตั้งฐานเล็กน้อยครับ อันนี้จมแล้วครับ เจ้าท่อยาวของเราครับจมในรอบเย็นนะครับ นี่ครับจมสองรอบแล้วนะครับ มาดูกันว่าจะเอาขึ้นได้ไหมครับ เจ้าท่อยาวของเรานะครับ 95 นะครับ ทีมงาน 95 บ้าพลังครับสองคันนี้นะครับ รถของพ่อน้องของขวัญนะครับ มีเบิ้ลด้วยครับ เจ้าท่อยาวของเราก็เบิ้ลแล้วนะครับ อ้าวในยามเย็นเราก็โชว์ช็อตเด็ดให้เราผ่านเราดูได้นะครับ ในช่องของเรานะครับรถไถโซนบ้านนอกนะครับ จาก เจ้าท่อยาวของเราครับโชว์ ช็อตเด็ดให้ดูนะครับ นี่ครับถอดฐานก็ไม่ได้นะครับ ได้แล้วครับ ขึ้นแล้วครับเบิ้ลหน่อยครับเบิ้ลหน่อยครับ ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าท่อยาวของเรา มีเบิ้ลด้วยครับ เบิ้ลทักทายกล้องในยามเย็นนะครับ ทีมงานของเราก็ อารมณ์ดีแล้วนะครับงานจิตก็เสร็จแล้วครับมารับจบสองนานะครับ มาดู95บ้าพลังนะครับ เบิ้ลแล้วครับ ไปอย่างเฉียดฉิวเลยครับ สองคันอยู่ฝั่งโน้นครับ นี่ครับเจ้าท่อยาวของเรานะครับ จอดก่อนครับ มาแล้วนะครับ เจ้า 95 บ้าพลังครับ มาในโทนน้ำมันเครื่องซึมๆ เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เจ้าของรถนี้เขาก็ดีใจนะครับ ของตัวเองเสร็จแล้วนะครับ มีกดเล็กน้อยนะครับ ถ่ายไม่เข้าครับ เบิ้ลเครื่องไปแล้วนะครับ ทีมงานของเราเจออะไรก็ไม่รู้นะครับ ครับ เจ้า 95 คันนี้ก็มันจะแปลกๆ หน่อยนะครับ มีไฟแปลกจากคนอื่นนะครับ นี่ครับ ครับ มีไฟสองดวงครับ ท่อยาวด้วยนะครับ นี่ครับ อ้าว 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 โอ้ เกือบเหยียบงูแล้วครับ เอ้ย เหลืออีกไม่กี่ร้อยก็เสร็จแล้วนะครับ รับจ็อบก่อนกลับบ้านนะครับ สองนา อ้าว อ้าว มีเบิ้ลด้วยครับ จอดตั้งฐานเล็กน้อยนะครับ จมเกือบเอาไม่ขึ้นครับ เอาเบิ้ลแล้วครับ เบิ้ลเนี่ย จากคันนี้ก็เหนื่อยแล้วครับ เบิ้ลแล้ว ครับ ก่อนจบคลิปก็ต้องเบิ้ลให้ท่านผู้ชมฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมนอนไม่หลับนะครับ